เยอะไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เป็นไง ไปได้ไหม ได้อยู่นะ ช่วงนี้ก็ยิ่งโดนข่าวเป็นเกย์อยู่แต่งตัวอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นไม่มี ผมเนี่ยชายแท้ๆเลยบอกเลย <laughs> นะครับผม ชอบไหมครับปากไม่ตรงกับใจ ไม่ชอบก็ไม่ได้แหละลองไปแล้วนะ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับงานเจมาโมบายมากๆเลยนะครับที่ให้จีนะครับได้มาเจอทุกคนที่น่ารักแบบนี้นะจ๊ะได้มามอบความสุขให้ทุกคนนะครับก็ใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับหรือได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับก็ผมณเดชน์คุกิมิยะนะครับผมก็เชิญเข้ามา ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละ เอ้า พูดอย่างนี้ใครได้ยินเสียงเรารีบพุ่งมาเลยนะ ครับผม เราเล่นทีนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเจมาโมบายนะครับผมที่